วันนี้เราจะมาเปิดกระสอบมูลค่า4000บาทกันนะครับวงะเนียวงปะเนียเฮ้ยเดี๋ยเดียเดี๋ยวเดี๋ยวเียวันนี้เราจะมาเปิดกระสอบมูลค่า4000บาทกันนะครับเรามาดูกันครับว่าเราจะลูกหรือว่าจะล่วงนะครับหรือว่าจะได้อะไรหรือว่าไม่ได้เลยนะครับาครับอันนี้เป็นครั้งแรกของพวกเราครับครั้งแรกของทุกคนใช่ไหม ท็โอเคโคอเคโอเคเคอเคโอเคโอเคโเคโโอเอเดโอยโอเคโอเคโอเคโออเเคโเคโอเคโอเคโอเโอเโอเคโอเคโอเโอเคโเคโอเคโอเเออ เาิา่าโอ้โหก็แรกครับผมโออันนี้คำบอกมาประมาณโอ้โหประมาณประมาณสองร้อยสองร้อยสามสิบสึงสองนี่น้านที่นี่ไปนะคนเละเดียเด้๋ยร้านที่เราสั่งนะครับมาัแรกเราทำกนดห้กซิมก็มาตัวแรก เหนื่อยแล้วไม่มีป้ายโอ้โหนนี้เทปอันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อนเช็คกันนะว่าอันไหเพื่อนเพื่อนทุกเพื่อนเลยรักไอยรักอีตัวเอนนียเกดม่เกเลยใครวนีอย่าั้อีกอย่างีีอยานี เ่นอนเฮ้ยเฮ้ยเี้ยวยวะเฮ้ยวงเนียเฮ้ยวงเนียวงะเียเฮ้ยเหรอเดี๋ยวราวงมัดยอมเฮ้ยวงนั่นี่เดอดบวิษัท k i n นี่วงแบบวงไกดรทัพเสือไฟดทัพไฟบินนั่นเองได้แต่ว่าในราคาสวยนะราคาสวยนะราคาอยู่กับใครเฮ้ยอันนี้สวยนะราคาอยู่กับวงว่ะอันนี้หัวละกันหัวได้หัวหนึ่งตัวไม่รู้ว่าเป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยไอเดียวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดซิปินเฮ้ยอันอันอันี้ไม่เอาไกด์เดซิปินหรอป้ายป้ายออฟิเชียลว่ะนซิปินวงหรอเป็นเสียวงไอ้ล็อกของอังกฤษ

เฮ้ยจริงว yeah. yeah. like right. right? ่ะอ huh? ่ะจริงเฮ้ยเฮ้ยาฟอยู่นะนี่ายอย่างแก๊หรอแก๊แก๊ปแก๊ปแก๊ปออกมาเห็นหบอสออกมาเอ๊ะซยเอนอะไรเป็นในวันน้าเีว่ฟสีจางแล้วหรหรอเฮ้ยแล้วแล้เฟดแล้วเฮ้ยสวยนะเฮ้ยหน่เก้าก้าศูนยจรงแน่แล้วสตินเนี่ยกูจัแน่นอนห่งเกาเฮ้ยนี่เเซนโบลลี่นิโต๊่นี ส่วนมาร์กอ่ะพวกป้ายกัเดี่ยนะพวกป้ายแก๊บกันก็คือนั่นแหละก็คือเราไม่เท้กันนั่นแหละจโต้สองร้อยสามร้อยตัวสองร้อยห้าสิบสนมาร์กป้ายของราคาป้ายออฟฟิเชียลออฟฟิเชียลนี่ราคาซิบรสู้คกับตัวไปดสต็อกเดี๋ยอกก็คือวราใพวกแฟนคลับเฮ็ดเองแล้วก็คือมันเป็นเสื้อี่ถ้าเกิดเป็นเสื้อของปีนั่น่ะมันราคาที่สูงกว่าครู้เนี่ยครับผมควารู้เนี่ดูซิ มาได้ไงมาได้ไงครับนี่อเฮ้ยจอร์เนนนอตเหรอเสียววงเสียววงขอเดวิทเฮ้ยเฮ้ยเอลวิสนะครับผมจอด์ล่นเฮ้ยเอลวิส อันน oh. ี้ชื่อชื่อคนเดียวกวอวอเป็นชื่อเอวิดีคือเป็นเอกหน้าขขงเอโลคนแรกที่อกวนีไ้วระเ็ดลองเอโลขึ้นมาเฮ้ยวอวอเจอเลยเล้โอ้โหบุรามีนาิก้า <laughs> ơi, về nghe phấn cái cái Về cái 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 Phấn cái cái Get food yet Get food Get food đi Get Get food đi Vùng quá Cái gì chó แต่ก็ไม่มีแต่ก็มันแต่ตอนแรกไม่คาดหวังมันจะมีซ้ำนะอ๋อคเป็นาาเส้งดีสุดแล้วดิปินอะดิปินสภาพดีจัดจัดเลยจะราคาคนแรกเรียบร้อยบูบีบอเบ 来。